ครับผมก็ มาเจอนี่นะครับ เป็นเอ่อแอมจิ๋วนะครับ เพื่อนๆ ต้องผ่านหม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้เขาเรียกแอมจิ๋วเลยครับเฮีย
แอมจิ๋วครับ
แอมจิ๋วนะครับ คือมันมันใช้งานยังไงครับ คือครับ
ใช้ไฟ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์
สิบสองถึงยี่สิบสี่โวลต์ก็คือต้องต้องผ่านหม้อแปลงใช่ไหมหรือว่า
และ แต่ผ่านหม้อแปลงผ่านอะแดปเตอร์
ผ่านอะไรบ้างนะครับด้านด้านล่างนี่เหรอ
ผ่าน ผ่านหม้อแปลง
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
คือถ้าถ้าซื้อก็ต้องมีตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องตัวนี้ก็ได้แบบแบบแบบนี้แบบนี้
นะ
แบบนี้ก็ได้แบบ
แบบ แบบเป็น นะครับ
นี้แบบนี้ก็ได้
อ๋อ อันนี้ก็คือซื้อซื้อแบบนี้ต่อนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ผมขอรายละเอียดนิดนึง คือมันมีแบบ
คือพวกนี้ก็ออกสายลำโพงเลยมี sub bass ด้วย
เออ
มี sub bass
อันนี้ขับขับอะไรได้มั่งครับขับคือดอกยังไง
ดอกก็ได้เนี่ยสิบนิ้วสิบสองนิ้ว
กำลังขับ ส่วนส่วนมากจะเอาไปใช้ในรถหรือว่าในใช้ในอะไร
ส่วนมากเขาก็ไปติดมอไซค์บ้างเอาไปใส่ตู้ประกอบใส่ตู้พวกเนี้ย
อ๋อ อันนี้อันนี้ก็ใส่ดอกดอกกี่นิ้วไม่รู้เนี่ย
หกนิ้ว
อืม เสียงจากจากตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับออกลำโพงออกนี่เลยแล้วก็มี sub bass
จากตัวนี้ อ๋อครับ อ๋อ ตัวนี้ต้องมี sub bass อันข้างด้านล่างนะครับ sub bass เจ บี แอล นะครับ เสียงนุ่มมากเลย คือด้านหลังเสียบ อ๋อตัวนั้นเสียบชาร์จแบบเฉยๆนะครับ ก็ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณ
ตัวนี้เก้าร้อย
เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยมี อ๋อ มันมีบลูทูธมีอะไรด้วยเหรอ
มีบลูทูธ
ก็คือสามารถเชื่อมเชื่อม
แจ็คเข้า
เขาต่อสี่ร้อยได้ไหม ได้ปะได้กำไรไหมน่ะ
ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้เลยใช่ไหมโทรศัพท์อันนี้ก็ต่อจากโทรศัพท์ใช่ไหม
ได้ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลย ครับครับทุกตัวต่อได้หมด
อ๋อ มีหลายราคาไหมเนี่ยมี
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวนะครับผมดู อันนี้สามร้อยสามร้อยห้าสิบมัน มันก็ขับได้ประมาณกี่ดอกสอง
ได้เหมือนกัน
อ๋อ
วัตต์เท่ากันแต่ตัวมันจะเล็กไม่มีปุ่มปรับ
อ๋อ ตัวเล็ก
เด้งอย่างเดียว
อ๋อแต่ตัวนี้จะมีตัวปรับ มีปรับอะไรบ้างเนี่ย
ปรับ ปรับทุ้มแหลมแล้วก็มีปรับซับแยกต่างหาก
อ๋อ ครับครับ อันนี้ก็เป็นแอมจิ๋วนะครับคือได้ยินได้ยินชื่อนะครับ
ครับ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับอันนี้แปดร้อย
หมายถึงการใช้งานมันมันแตกต่างกันไหม
ไม่แตกไม่แตกเพียงแต่เรามันมีลูกเล่นลูกเล่น
แต่ว่ามันมีตัวลูกเล่นเยอะขึ้น อ๋อ
เผื่อคนชอบทุ้มชอบแหลม
ครับผม
อันนี้หกร้อยก็มีซับอันนี้เก้าร้อย
อันนี้ อันนี้คือมี sub หมายถึงต้องต่อลำโพง sub อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเหมือนการซับแบบเนี้ย
อ๋อ ตัวนี้นะครับ แล้วแล้วมันเปลือยอย่างงี้หรือว่าเราต้องมีกล่องอะไรให้
มัน จริงๆแล้วมันก็มีกล่องประกอบ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ เนี่ยครับ เออ อันนี้ประกอบเองหรือว่ายังไงเนี่ย
สั่งสั่งจากจีน
อ๋อ อันนี้ก็คือสั่งมา ถ้าถ้าเขาอยากได้ก็มีไหม เดี๋ยวสมมุติว่ามีลูกค้าติดต่อมาอย่างเงี้ย
ไม่ผมผม ต้องใส่เองผมขาย
คือมีของอยู่แค่นี้
ผมขายปีกผมขายปีกมันมีมีเยอะแต่ว่าผมขายปีก
หมายไม่หมายถึงลูกค้าต้องการขายต้องการซื้อปีกนี่แหละ ก็คือสั่งจากเฮียได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
อืม ครับผมครับ เดี๋ยวยังไง มีเบอร์โทรไหมเฮีย
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้าศูนย์ เจ็ดสี่สี่แปดห้าหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับครับ
ก็คือลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ คือมาผมมาบ่อยนะ ผมมาถ่ายร้านนี้บ่อย
ใช่ใช่เคยมาถ่ายแล้วเคยเคยมาถ่ายแล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยได้ชี้รายละเอียดนะครับก็คือ
ครับ
พอดีมันมี เอ่อเขาเรียกอะไรกระแสพวกแอมแอมตัวเล็กเนี่ย
ฮะ
เขาเขาสนใจกันเยอะไงครับ ก็เลยก็เลยอยากจะแนะนำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมดูการต่อนิดนึงด้านหลังเฮียมาเฮียมาชี้ให้ดูหน่อยสิ
อ่ะอันนี้สายลำโพง สองข้างซ้ายขวา
อ๋อแล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้
อันนี้ sub อันนี้ sub ลำโพงก็ออกซ้ายออกขวา
ครับผม
ตัวนี้ก็ไป sub
อืม อันนี้นะครับ แต่ส่วนมากคนเขาซื้อก็ต้องรู้แหละเนาะ
ง่ายง่าย
เพราะว่ามัน
เรามีลำโพงเก่าๆก็โอเคเลย ลำโพงซีดีลำโพงเมื่อก่อนที่ไม่ใช้อะไร
<laughs> อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือ ต่อกับลำโพงแบบมือสองมือสองอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นลำโพงพวกซีดีเก่าๆจะเพราะมากเลย
อ๋อ
ที่มันเป็นตู้สำเร็จรูปอ่ะ
อ๋อตู้แบบคือเขาทำสำเร็จมาแล้วนะ
อ่าที่เมื่อก่อนเป็นซีดีเป็นเทปไม่ได้ใช้อ่ะเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อ ก็คือเอาไปแปลงต่อเข้าตัวนี้ได้เลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ก็ใช้ไฟแล้วก็ผ่านผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าไม่มีหม้อแปลงก็เป็นหม้อแปลงที่อย่างเมื่อกี้นี้ก็ได้เนาะ เนี่ยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะถือว่าไม่แพงนะครับ ใช้งานได้ได้ดีใช่ไหมเฮียเห็นเห็นขายอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ครับครับ
คือการันตีว่ายังไงเฮียดีดีไหมที่ที่ใช้มาเนี่ย
ดีแน่นอนขายดีคนซื้อเยอะคนซื้อเยอะ
ขาย คนซื้อเยอะนะ โอเคครับโอเควันนี้ขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเฮียเปิดเสียงอีกนิดนึงผมไม่แน่ใจว่ามันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮียหันหน้าหันหน้าเดินยืนชิดนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ โอเคครับสนใจก็นะครับตลาดเดอะมิลล์อันนี้ขายขายทุกขายวันอาทิตย์เหรอวะเฮีย
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคครับขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับ
พอแต่คันนี้ก็เข้ามาเธอก็เอาไปอีกสามคัน ก็เป็นหกคันไหม
อะไร
มีสายไฟบ้างไหมคะ
สายไฟแบบไหน
สายไฟต่อ
ขอโทษ